เกิดวันที่ 27 กรกฎาคม คศ 1963 ที่มณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน เขามีโอกาสได้รับการฝึกจากแม่ที่เป็นครูสอนมวยไทเก๊กตั้งแต่ 4 ขวบและเติบโตมาในสายการต่อสู้ทั้งวูซู เทควันโด จนกระทั่งช่วงวัย 20 ที่ได้มีโอกาสกลับไปยังกรุงปักกิ่ง และดอนนี่เยน ก็ได้พบกับผู้กำกับหนังที่ชื่อ หยวนวูปิง ที่เห็นหน่วยก้าน และความสามารถทางการแสดงในบทแอคชั่นสไตล์กังฟูได้ จึงได้มีโอกาสร่วมงานกันนับแต่นั้น และนี่คือ 10 ผลงานสุดตีน ที่แฟนๆของดอนนี่เยน ไม่ควรพลาด โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่า ในคอนเทนต์นี้มีการสปอยส่วนสำคัญของเนื้อเรื่อง หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม และไม่อยากเสียอรรถรส ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้ไปก่อน หมัดพิฆาตมังกรโหด 1998 เรื่องราวของหมัดพิฆาตมังกรโหด จะเล่าถึงหมอถงสุดยอดนักสู้ผู้มากฝีมือ แต่ก็กลับเลือกที่จะเป็นหมอ แถมมาเปิดคลินิกให้กับหมู่บ้านยากจนแห่งหนึ่ง เพราะตัวเขามีปมในใจว่าเมื่อก่อนบ้านโคตรจน ไม่มีเงินค่ารักษาพ่อของเขา จนมาป่าวยตาย ซึ่งหมู่บ้านที่หมอถงไปรักษานั้น ก็โคตรจะยากจน ซ้ำร้าย ยังถูกเจ้าพ่อแก๊งขวานเงิน ผู้มีอิทธิพลขาใหญ่คอยรีดไถ บีบบังคับหวังจะเอาที่ดินชาวบ้านมาเป็นของตน แถมยังยัดเงินใต้โต๊ะให้เจ้าหน้าที่รัฐอีกต่างหาก ทำให้หมู่บ้านนี้ไม่มีกฎหมายเข้ามาจัดการ และเรื่องราวก็ไปกระตุกต่อมรักความยุติธรรมของหมอถงเข้า จึงคิดจะสู้เพื่อชาวบ้าน และได้ใช้วิชามวยเข้าต่อสู้กับอิทธิพล ถึงเนื้อเรื่องจะดูเชย แต่โคตรสนุกนะบอกเลย ลุยบ้าเลือด 2007 ยังวนอยู่กับหนังแนวตำรวจ เพราะเหมือนพี่แกจะเอาดีด้านดราม่า ตำรวจ dark dark มันๆมากกว่าการเล่นเป็นตัวละครมนุษย์ปกติ และนี่คือผลลัพธ์ที่ดีมาก ด้วยการกำกับคิวบูด้วยตัวของพี่แก แถมเล่นเองเจ็บเองอีกด้วย ลงทุนสุดตีน เรื่องราวของ ลุยบ้าเลือด จะเล่าถึงคู่หูตำรวจ ผู้กองหมาจุน และวิลสัน ที่ได้รับคดีทลายแก๊งอาชญากรรมชาวเวียดนามที่อพยพมา โดยผู้กองหมาจุนส่งวิลสันเข้าไปแทรกซึมเพื่อเป็นสายในการรวมหลักฐานในรังโจร จนมาแผนแตก วิลสันถูกเปิดโปงจนบาดเจ็บสาหัส จนต้องกลายเป็นคนพิการ สวนพวกอาชญากรหลบหนีไปได้ และ 3 เดือนต่อมา ทั้งคู่ก็ต้องรับมือกับชาวเวียดนามที่อพยพมาอีกครั้ง เพื่อมาช่วยพี่ใหญ่ของแก๊ง โดยผู้กองมาต้องแบกรับเอาความรู้สึกผิด ที่ต้องทำให้คู่หูของเขากลายเป็นคนพิการ เขาจึงตัดสินใจลุยกับพวกอาชญากรเหล่านี้แบบแลกชีวิต เมื่อกฎหมายไม่ทันใจ ก็ต้องใช้ศาลเตี้ยจบปัญหากันไป ทีมล่าเฉียดนรก 2005 ทีมล่า เฉียดนรก หนังแอคชั่นดราม่าชั้นเยี่ยมอีกเรื่องที่ตีแผ่วงการตำรวจฮ่องกงอย่างดุเดือด เรื่องราวของอาชาญที่หมายจะจับเจ้าพ่อมาเฟียเส้นก๋วยจับอย่าง หวัง ที่เดินแอ่นลอยชายในสังคมอย่างราชาทำให้เขาต้องร่วมมือกับนายตำรวจอีกหนึ่งคน อามา เพื่อลากคอคนชั่วมารับกรรมให้ได้ ซึ่งตัวหนังค่อนข้างดิบ และหมองหม่นมากกับบทสรุปของเรื่องราว มันคือความเรียวที่ไม่มีขาวกับดำ พระเอกจ๋าหรือคนเลวจัด เป็นหนังสุดตีนที่แนะนำอีกเรื่อง ตัวหนังก็ทำได้ถึงและมันมากๆ ซัดกันไวสุดๆ จนแทบมองไม่ทันกันเลยทีเดียว 5 พยัคฆ์พิทักษ์ซุนยัตเซน หนังแอคชั่นอิงประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์ที่ใช้ทุนสร้างสูงถึง 800 ล้านบาท เล่าเรื่องราวของหน้าประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งของจีน ก่อนการปฏิวัติซินอไฮโดยดร.ซุนยัตเซน โดยเป็นการร่วมสร้างกันระหว่างจีน และฮ่องกง ซึ่งตัวหนังเต็มไปด้วยฉากที่อลังการ และคิวบูมันๆ แน่นอนว่าดอนนี่เยนของเราสร้างสรรค์คิวบูได้สนุกสุดตีน และเพลินมาก และก็ยังคงความเรียวเอาไว้พอสมควร ยิปมันแอปแมนจัดว่าเป็นงานแนวแปลก และ impact ต่อสมองอย่างมาก กับการโปรโมทที่ทำเอาคนดู นึกว่าดอนนี่เยนเป็นพระเอกของเรื่อง แต่จริงๆ แล้วหนังเรื่องนี้ กูเทียนเลอร์ เป็นพระเอกต่างหาก ซึ่งจะว่าไปหนังเรื่องนี้ได้ใจคอหนังจีนไปไม่น้อย เพราะนี่คือหนังเรื่องแรกในรอบ 10 ปีของดาราสาว จางป๋อจือนั่นเอง ยิปมันแอปแมน จะเล่าเรื่องราวของแซมมี่ makeup artist มือเทวดา ถูกว่าจ้างให้มานั่งเป็นผอ.บริษัทเครื่องสำอาง โดยมีแคลร์เป็นผู้ช่วย แซมมี่ชวน อาโน เพื่อนมือเซียนมาช่วยงานด้วยยอ การได้ร่วมงานกับแคลร์แม้ว่าจะทำให้จิตใจปั่นป่วน แต่แซมก็ยังผูกพันรักแรกกับโมนาอยู่เสมอ จนกระทั่งเมื่อผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งของบริษัทต้องไป present บนเรือยอชต์หรูของมหาเศรษฐีซิด ซึ่งเป็นเหตุให้ซิดชอบแคลร์เข้า ถึงกับเสนอทางเลือกที่ยากจะปฏิเสธ แต่แคลร์จะเลือกเดินทางไหน เมื่อเธอต้องชั่งใจระหว่างโอกาสทองกับความรัก ที่เธอกับแซมเพิ่งจะรู้ว่ายากจะถอนเสียแล้ว เป็นหนังตลกเบาสมองสไตล์ฮ่องกง บางมุกดูยืดยาด บางมุกก็เรียกรอยยิ้มเบาๆได้ แต่การผูกเรื่องและสรุปเนื้อหาทำมาสนุกสุดตีนเลยทีเดียว hero 2002 เป็นผลงานกำกับภาพยนตร์ของจางอวิโหม ผู้กำกับภาพยนตร์ชาวจีนคนดัง ที่ขึ้นชื่อเรื่องงานภาพสุดติดแตก โดยดัดแปลงมาจากอีเวนต์ของการลอบสังหารจินซีฮ่องเต้ของจิงเคอ โดยหนังจะเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองขององค์เรื่องเล่าจากปากยอดยุทธฟาเวิงทีหมันกระบี่หัก ที่มีการสลับเรื่องราวลำดับเรื่องที่ผิดเพี้ยนแต่ดูละมุน สลับเรื่องราวคนหนึ่งพูดจริง คนหนึ่งพูดโกหก จัดว่าเป็นหนังที่งดงามทั้งงานภาพ และการลากคนดูเข้าไปติดตามเรื่องราวได้ และนี่ก็คือหนังแจ้งเกิดเวทีโลกรอบแรกของดอนนี่เยน นั่นเอง ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเมื่อเข้าฉาย ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ 75 และรางวัลลูกโลกทองคำสาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม ในฐานะตัวแทนจากประเทศจีน นักฆ่าเทวดาแขนเดียว เรื่องนี้จัดว่าเป็นภาพยนตร์กังฟูกำลังภายใน บวกแนวสืบสวนสอบสวนสไตล์เชอร์ล็อกโฮโลม จากฝีมือการกำกับของปีเตอร์ชาน ผู้กำกับชาวฮ่องกงลูกครึ่งไทยที่มีชื่อเสียง โดยมีดอนนี่เยนรับบทนำ แถมเป็นผู้กำกับคิวแอคชั่นด้วย และมีหวังอยู่ ซึ่งเป็นนักแสดงชื่อดังยุค 70 ร่วมแสดงด้วย ตัวหนังเล่าเรื่องราวแบบหนังสืบสวนในช่วงครึ่งแรก มีการสังเกต วิเคราะห์อย่างมากมาย เต็มไปด้วยตรรกะต่างๆ ชวนมึนหัว แต่พอเข้าช่วงหลังหนังกลับมาเป็นแนวขายความบันเทิงสไตล์หนังจีนกำลังภายในที่ดูสนุกสุดตีน และมีการดึงดูดให้ผู้ชมติดตามเรื่องราวจนไปถึงบทสรุปได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้เรื่องอื่นๆของดอนนี่เยนเลยก็ว่าได้ ตำนานสตาร์วอร์ 2016 ดอนนี่เยนได้มีโอกาสไปโลดแล่นในหนังชุดสุดคลาสสิกระดับโลก อย่าง Star Wars ในบทบาทของชีรุกอิมเว ชายตาบอดสอดรู้ ผู้ศรัทธาในฟอส แต่ไม่ได้เป็นเจได ที่แฟนๆ มักจะแซวว่า นี่คือบท ยิปมันตะลุยอวกาศ ชัดๆ ด้วยการเปิดตัวใน trailer ที่สามารถสะกดคนทั้งโลก กับฉากการฟาดฟันกับเหล่าสตรอมทรูเปอร์ด้วยกระบวนท่า กระบอง 6 จุดครึ่ง แบบในหนังยิปมัน ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่า บทบาทที่เขาได้รับในหนังลิเกอวกาศภาคส่วนขยายเรื่องนี้ คือสีสัน และตัวขโมยซีนชั้นดีของเรื่อง ถึงขั้นแฟนๆ บางส่วนมโนไปไกลว่าถ้าเอาตัวละครชีรุกปะทะกับดาร์ธเวเดอร์ จะเป็นอะไรที่ตื่นตามาก ยิปมันยอดกังฟูสู้ยิบตา ไม่ต้องสาธยายอะไรมากกับหนังแอคชั่นดราม่าสุดมัน ที่ทำให้แฟนหนังจีนชาวไทย ได้จดจำดอนนี่เยนในฐานะ อาจารย์ยิปผู้รักและเทิดทูนเมียเหนือสิ่งอื่นใด กับหนังที่เล่าเรื่องราวชีวประวัติของ ยิปมัน ครูมวยผู้ฝึกวิชามวย หยงชุน เพลงมวยที่เหล่าบรรดาสำนักกังฟูแห่งฝอซาน ได้ตราหน้าว่าเป็นวิชามวยอ่อนแอ ไม่มีความแข็งแกร่งเท่าเพลงมวยสายอื่น เหมาะแก่การฝึกให้สตรีมากกว่า แต่อาจารย์ยิปก็พิสูจน์แล้วว่าเพลงมวยหยงชุนนั้น ก็มีความแข็งแกร่งและอ่อนโยน จนสามารถขึ้นมายืนแถวหน้าได้แต่ชีวิตพลิกผัน เมื่อกองทัพญี่ปุ่นบุก จากคุณชายสกุลยิปผู้มั่งคั่ง กลายเป็นกรรมกรหาเช้ากินค่ำอดมื้อกินมื้อ แต่ถึงอย่างนั้นกำลังใจจากจางหยงเฉิง เมียรักที่ทำให้เขายืนหยอย ฮัตต่อไปได้ แต่เมื่อกองทัพญี่ปุ่นเริ่มท้าทายหนักขึ้น เขาต้องลุกขึ้นต่อสู้ด้วยเพลงมวยที่มี แต่สุดท้ายเขาก็ต้องลี้ภัยจากจีนไปยังฮ่องกง แล้วไปเริ่มชีวิตใหม่ในฐานะครูมวยจีนอีกครั้ง และได้มีโอกาสสอนเด็กหนุ่มหลี่เสี่ยวหลง ซึ่งในอนาคตเขาคือซุปตาขาบูระดับโลกที่ชื่อบรูซลี นั่นเอง ซึ่งชีวิตของอาจารย์ยิปทั้ง3ภาคนั้น ได้ใส่สีสันที่เหมือนจะเกินจริงไปบ้าง แต่ถ้าดูเอามันก็โอเคอยู่ เฉินเจินไอ้หนุ่มซินตึงมังกรผงาดฟ้า 1995 ไอ้ หนุ่มซินตึงมังกรผงาดฟ้า ว่าด้วยเนื้อเรื่องที่ดราม่าสุดเข้มข้นของชีวิตลูกผู้ชาย ชื่อ เฉินเจิน อยู่ในวังวนของมิจฉาชีพ ลุ่มหลงในสิ่งที่ได้มาและสูญเสียไป ภายใต้ฉากหลังความขัดแย้งของชาวญี่ปุ่น และชาวจีนที่มีในช่วงสงครามโลก ตัวละครมีพัฒนาการที่ชัดเจน จากยาจกบ้านนอกเดินทางผิดเพราะความไม่รู้ จนมาพบกับอาจารย์ที่ดี และชักนำเขาสู่ทางที่ถูกต้อง รวมไปถึงความรักที่ไม่อาจเป็นไปได้ของลูกสาวนายพลญี่ปุ่น กับพระเอกในเรื่อง อีกทั้งยังเล่าเรื่องราวบ้านนอปลายชีวิตของฮั่วหยวนเจีย นักสู้ชาวจีนและผู้ ร่วมก่อตั้งสมาคมจิงอู่ โรงเรียนสอนศิลปะการป้องกันตัวในเซี่ยงไฮ้ เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษจากการต่อสู้กับชาวต่างชาติ ในช่วงที่ประเทศจีนถูกคุกคามโดยชาวต่างชาติ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะคะ